Audio Jungle.
สวัสดีครับผมวันนี้มีรายงานข่าวด่วนนะครับพบกับอาร์ตไม่หล่อนะครับพิธีกรรับเชิญนะครับวันนี้เรามีส่งมอบรถกันที่จังหวัดพังงานะครับขึ้นสไลด์ไปเลยนะครับลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับผมนี่นะครับเป็นนิสสันมาร์ชนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ไมล์ แปดพัน โลนะครับผมดูแลโดยเซลล์น้องวินะครับตอนนี้สไลด์กำลังขึ้นอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เซลล์หน่อยครับเชิญครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เซลล์เจ้าของเคสกันนะครับผมเซลล์น้องวินะครับผม
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนครับ
พังงาค่ะ
เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเล่าลองบอกประวัติของรถคันนี้หน่อยลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับถึงจะออกรถที่ที่เราได้
ได้ค่ะเอ่อพูดถึงนะคะก็คือ จัดได้ทุกอาชีพแต่ว่าสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าเป็นข้าราชการอนุมัติไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ประวัติดีเลยครับแล้วผมอนุมัติด่วนอนุมัติเร็วอนุมัติไวนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนะครับนี่ สไลด์กำลังรถรถกำลังขึ้นอยู่นะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราส่งมอบไปพังงานะครับจังหวัดพังงานะครับลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่รถสไลด์กำลังมาแล้วนะครับ ลูกค้าเตรียมรอรับที่จังหวัดพังงาได้เลยนะครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจเชื่อใจซื้อรถมือสองกับบริษัทเรานะครับผมบริษัทวิชิตทวียนตการกระบี่นะครับรถดีมีคุณภาพนะครับต้องที่บริษัทวิชิตทวียนตการกระบี่เท่านั้นนะครับผมพบกับอาร์ตไม่หลอนในข่าวต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ